ทำนาครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูค่ะ พอดีว่าช่วงเนี้ยมาอยู่บ้านเพื่อน แล้วเพื่อนก็เป็นลูกชาวสวนชาวนาไง โมก็เลยโดนบังคับค่ะ ให้มาทำนาซะงั้น เอาซะเป็นคนใช้เลยนะ แต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าทำนาเนี่ยมันต้องเละขนาดนี้เลยเหรอวะ ถึงขั้นแบบว่าเละขึ้นมาบนหน้าเลยอะงานนี้ก็คือเริ่มไม่สนุกแล้วค่ะ ล้างออกก็ยาก ก็คือกลับมาบ้านแล้วหน้าระยำมาก ก็มันเจอแต่แดดแรงๆสาดเข้าหน้ามาทีนึงรู้เรื่องเลย แล้วมันคือมรสุมอะไรวะเนี่ย หน้าขึ้นฝ้าขึ้นกระหนักมากเลยอะนี่ก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ ดีนะโมมีแผ่นสำรองค่ะ แบบนี้ต้องไป ซี เจ แถวบ้านเลยค่ะทุกคน มาตามหาตัวช่วย นี่ไงเจอแล้ว นิสิตซองม่วง
ตัวช่วยฝ้าจางไร้จุดดำ
ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเองทุกคน ตัวนี้เขาเป็นสารสกัดจาก super mixed berry จากฝรั่งเศสเลยนะ ช่วยให้ผิวดูสม่ำเสมอ กระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นค่ะ พอทาแบบนี้ไปต่อเนื่องเป็นประจำ หน้าที่มันขึ้นฝ้าขึ้นกระก็จะค่อยๆจางลงแบบสัมผัสได้เลย แล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้เขาผ่านการทดสอบ โดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะทุกคน คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ไม่มีแสบหน้าเด้อ ทั้งตอนเริ่มใช้หรือว่าตอนเจอแดด แล้วเนี่ยโมจะบอกว่าฝ้ามันไม่ใช่เรื่องของอายุอย่างเดียว แดดแสงจากจอ หรือแม้แต่รอยสิวเก่า ก็เป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดได้ค่ะ อย่าปล่อยให้รอยสะสมจนกลายเป็นฝ้าเด้อ รีบดูแลด่วนเลยค่ะ ด้วยนิสิตซองม่วงด่วนๆเลยนะคะ แล้วคือเชื่อแล้วว่าทั้งถูกและดีมีอยู่จริง ราคาน่ารักมากแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง หาซื้อได้ง่ายมากค่ะ ที่ ซี เจ ทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้ากลับมาดูละอ่อนเหมือนเดิมแล้ว แล้วไออันที่แถมมาก็คือนุ่มเด้ง ไม่มีฝ้าไม่มีกระอีกต่อไป ไหนๆพวกฝ้ากระก็หายไปแล้ว คลิปหน้าใครอยากให้โมเอาขี้โคลนลงหน้าก็คอมเมนต์มาโลดเด้อ